ควันสี ของคุณครูกิจกรรมและเตรียมอนุบาล พร้อมแล้วหรือยังคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไม่ได้ยินเลยพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
แต่ว่าก่อนที่จะทำโชว์นี้ อ่าเรารู้จักชื่อกันก่อนนั่นก็คือชื่อการทดลองวงแหวนควันสีนะคะเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นวงแหวนมาสเตอร์รู้ไหมคะ
วงแหวน ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะได้รู้กันเพราะเราจะทดลอง และเราจะได้
อ่าเราจะทดลองให้ดูนะคะ
ให้ดูว่าวงแหวนควันสี หรือว่าวงแหวน vortex นะครับไหนเราจะกันเราจะมา ดูการทดลองกันว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
มันมี
ถังพลาสติก
ถังแบบนี้เลยถังใหญ่ๆแบบนี้ถังขยะก็ได้นะคะหรือถังใบเล็กแบบนี้ก็ได้ถ้าที่เด็กๆพอจะหาได้นะคะ
อ่านี่ถังพลาสติกเราเตรียมไว้แล้ว อ่านี่อุปกรณ์ที่หนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่สองเชือก
เอาเชือก
เชือกนะครับ
เอามาทำอะไรอะอยากรู้จังเลยเชือกนะคะ แต่ว่า
พลาสติกแล้วก็มาเจาะเนี่ยนะครับใช้เลื่อยเจาะนะครับเจาะที่ก้นถังนะ
อันนี้ โอเค อันนี้เราข้ามขั้นมาให้เด็กๆดูเลยเพราะว่าวิธีการตัดและเจาะนะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแล้วก็
เนี่ยมาหุ้มอย่างนี้
ห่อด้านนี้
พอด้านนี้นะ
ลองวงแหวนควันสียังนะคะยังยังต้องติดแท่งควันสีเข้าไปข้างในด้วย
เพราะยัง ใช่
ติดด้วยความระมัดระวังแล้วจากนั้น
นะครับ
เอ๊ะจะเกิดควันสีได้ไงเดี๋ยว
สำหรับถังนี้เราอยากให้เป็นรูปอะไรเป็นรูป
นะคะ
อ่าโอเค ต่อไปวิธีการทดลอง นะครับ
เราติดแท่งควันสีไปในถังแล้วส่งไปดวงจันทร์แล้วค่ะไปกับนาซาเดี๋ยวจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น
สิบ เก้า
เก้า
แปด
แปด
เจ็
เจ็ด
ด หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สองหนึ่ง
หนึ่งตึ้งอ่านี่ไงพอเป็นวงแหวนไม่เป็นวงแหวนออกไปแล้วครับอ้าวโห หรือบางบางคนก็เรียกว่าเป็นปืนใหญ่นะครับการทดลองเป็นปืนใหญ่ออกไปเป็นของเล่นได้
โอ้โห เป็นวงแหวนเต็มไปหมดเลยนะคะ อ๋อเป็นวงสีหลายสีเลยนะคะ
อ่านะครับ อ่าวงแหวน vortex นะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นวงแหวน vortex
อ่า vortex ring นะคะโอ้ยยางหมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยัง
นะครับเห็น ไหม ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
โอ้โห
อ่าไม่ไม่ยากเลยการทดลองนี้นะครับแค่เตรียมอุปกรณ์นะครับ เราก็จุดจุดแท่งสีนะจุด
อ่ะ อ๋อ
เอาไฟแช็กจุดนะกันนะ
คืนนี้ยังไม่หมดควันดีนะคะอ่ะ ควันอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่า เด็กๆเห็นเป็นวงแหวนกลมๆหลายๆสีไหมคะ
เห็นไหมครับ
ใครเห็นเอ่ย
เห็นไหม
อ่าเห็นเป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะจริงๆแล้วเด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้หรือสามเหลี่ยมก็ได้นะคะมันจะออกมาเป็นทรงอย่างนั้นเลยนะคะมาสเตอร์
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
รู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงออกมาเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสักครู่นะคะขอถามก่อน
อ่า เพราะว่า ใน vortex ใน vortex ก็คือเป็นถังที่เราเรียกนะครับเป็นถัง vortex นะครับ
เอาเอาวางไว้ไกลๆเพราะว่า
มันจะมีอากาศอยู่ข้างใน
เพราะว่ามันยังมีควันอยู่นะคะเพราะว่า
อ่า แหวน
นะคะ
vortex นะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นวงแหวนวอสีนะจุดเอาไฟแช็กจุดนะกันนะ
อ๋อ คืนนี้ยังไม่หมดควันดีนะคะอ่ะ ควันอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่า เด็กๆเห็นเป็นวงมากมันอัดแน่นอยู่ในนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ อากาศที่อยู่ในถังนี่นะครับ จะมีความ เคลื่อนตัวได้เร็วกว่า
มันวิ่งไวมากวิ่งไวกับเด็กๆแน่นอนไปแล้ว
วิ่งไวกว่าอากาศข้างนอกที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะครับแล้วพอพอมันมีแรงดันที่ที่ถังหรือเรียกว่า vortex เนี่ยนะครับพอเราใช้เคาะใช้มืออะไรเคาะออกไปอากาศที่อยู่ในถังเนี่ยมันมีความเร็วแรงดันมากกว่ามันจะพุ่งออกมาพุ่งมาปะทะกับอากาศข้างนอกและอากาศข้างนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองท่าน